คุณรักเขาไหม
ไม่รักไม่รักมาหรอก
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันมานานไหมอ่ะ
ไม่ถามถามกูด้วยผมก็ไม่รักเขา
ถ้าผมเอามาทาย
โอ้โห
จำได้เลยผมเห็นปลายผมเนี่ยเส้นที่สามสิบสองเนี่ยผมก็รู้แล้ว
อ้าว
ผมเห็นแค่ขนอะ ขนขนที่แขนอะ
อ่ะ
เส้นโผล่หนึ่งออกมาผมก็รู้แล้วใคร
โอ้
โดดตึกไหม
โอ้โห
โอ้ยเอาเอามาเลยเหรอ
เอาชั้นสิบสองไหมล่ะมันจะได้ลงมาแบบว่าคอหักกันไปเลย
สิบสาม
วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นน่ะคือจะเป็นเกมที่วัดความรู้ฟุตบอลของพวกคุณมีนักเตะในดวงใจไหมที่ที่เล่นอยู่ในทีมพวกคุณ
อืม
มีครับ
คุณใคร
ผมชอบดาวินนูนเยสครับ
อ่ะแล้วคุณอ่ะ
ตอนนี้กำลังมาชอบโดกูใช่
โดกู คุณคิดว่าคุณจำเงาสองคนนี้ได้ไหมถ้าผมเอามาทาย
โอ้โห
จำได้เลยผมเห็นปลายผมเนี่ยเส้นที่สามสิบสองเนี่ยผมก็รู้แล้ว
อ้าวแสดงว่าคุณมั่นใจกับสำหรับเกมวันนี้
นูนเยส ใช่มั่นใจจัดเลย
มั่นใจมากเลยนะ
คุณมีอะไรมาสู้ครับ
ผมเห็นแค่ขนอะขนขนที่แขนอะ
อ่ะ
เส้นโผล่หนึ่งออกมาผมก็รู้แล้วใคร
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมว่า
ถ้าคุณรู้กันขนาดนี้นะวันนี้ผมทายง่ายกว่านั้น
โอ้โห
ถ้าคุณเห็นขนแล้วคุณรู้เนี่ยวันนี้ผมเอาแค่เงามาก็พอ
อาจัดไป
โอ้โห
ผมจะเอาเงามา
มันจะง่ายเกินนะเดี๋ยวพี่อย่างนั้นอะ
เอ้ย ได้เดี๋ยวลองดูว่าใครจะตอบได้บ้างกันวันนี้
จำจำไม่ดีนะมันพูดว่าอะไร
วันนี้ผมจะให้คุณทายชื่อผู้เล่นจากเงาที่ผมเอาให้ดูนะครับทั้งหมดสิบภาพ
ครับผม ได้
ใครที่ได้คะแนนมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะแต่ผมว่าตอนนี้เกมที่เรามาแข่งขันเนี่ยคือแพ้เฉยมันมันไม่พอแล้วอะมันไม่ขาย
อ่า
เอาแล้วไงนี่แหละ
หน้า จะต้องมีอะไรมาลงโทษพวกคุณกัน
จัดไปพี่อะไรดีอะลงโทษอะ
ขึ้นเลยพูดอย่างนี้
อ่าคุณรักเขาไหม
ไม่รักไม่รักมาหรอก
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันมานานไหมอ่ะ
ไม่ถามถามกูด้วยผมก็ไม่รักเขา
อ่าถ้าคุณไม่รักเนี่ยคุณอยากทำอะไรเขาถ้าเขาแพ้อ่ะผมถามคุณก่อน
โดดตึกไหม
โอ้ยเอาเอามาเลยเหรอ
โอ้โห เอาชั้นสิบสองไหมล่ะมันจะได้ลงมาแบบว่าคอหักกันไปเลย
สิบสาม
โอ้
ผมว่าพวกคุณน่าจะไม่ไม่ชอบกันจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตัดสินให้แล้วกันเอาเป็นว่าคุณกินกาแฟก็พอนะอ่ะกินกาแฟ
โห
อ่ากาแฟคนละแก้ว
โอ้ยกาแฟกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจสั่นใจสั่นเลยกินกาแฟ
ใครแพ้ แล้วคุณจะกินอะไรคุณจะกินอะไร
ใจสั่นกินกาแฟไม่ได้
กินอะไร ไม่กินอะไร
กินน้ำแดงดีกว่า
น้ำแดง ได้ได้ได้แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวค่อยตกลงกันอีกว่าจะกินอะไรแต่ว่าถ้า
อ่า
โอเค
ใครแพ้ต้องเลี้ยงนะ
โอเค
ได้ครับพี่
โอเคนะครับผมพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับทีมงานครับภาพแรกมาเลยครับ
จัดไป
โอ้โห
ใครคือตอบก่อนได้เลยเหรอ
เฮ้ย
โรนัลโด
เอาดีๆทำไมคุณทำไมคุณคิดว่าเป็นโรนัลโด
กลางปีกอย่างนี้วิ่งมา นั่นแหละ
คุณลองทำท่าให้ดูได้ไหม
จำได้
นั่นไงจำตรงไอ้นั่นได้เนี่ยไอ้อะไรนะเชือกรองเท้าใช่ผมมองอยู่นานแล้ว
เชือกรองเท้า โรนัลโด
โรนัลโดกำลังจะสู้เนี่ยท่าเนี้ย
อ๋อแต่คือมันที่ท่านี้คือจะสู้เนี่ย
อ่ะ โชว์ ใช่เนี่ยมันเหมือนเบอร์เจ็ดนะจริงๆแล้วไอ้เลขตรงกลางอ่ะมันชื่ออะไรอะไร
อะไรเป็น question mark อะไรไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์ฮะ
เอ่ยอ๋อนึกว่าเบอร์เจ็ดนะโล
โรนัลโดคุณทำท่าคุณทำท่าให้ทำท่าให้กล้อง
เคยเห็นไหม แบบว่ากระโดดอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย
กล้องห้วยไร่เปล่า
เฮ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเออเฮียบอลไทยด้วยแม่งมีไอดอลมาด้วย
เอาจะตอบไหมจะตอบไหมสรุป
โรนัลโดครับตอบครับ
อ่า
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโดไปคำตอบที่ ถูกต้องครับ
สู้
โอ้โห
เป็นไงอ่ะสู้ของจริงฮัลโหล
ก็คือเดาเดาออกว่าการต่อสู้
กำลังสู้เลยแหละท่าเนี้ยคือจำได้โอ้โหเป็นไง
เออ โอ้โหเป็นเป็นเป็นโรนัลโดตอนอยู่อัลนาเซอร์ด้วยของจริงของจริงถือว่าเปิดหัวสวยฮะเปิด
ของจริงนะถือว่าผมของจริงนะ เออ โอ้โหเป็น
ต่อให้ต่อให้
หัวสวยสำหรับภาพแรก
ไงอ่ะแค่ดูท่าก็รู้แล้ว
เออ อ่ะ
basic basic
เดี๋ยวนะฮะก่อนภาพที่สองจะมาเอานะเมื่อกี้ถือว่าปล่อยปล่อยเออโอเค
เอาเลย ต่อให้ใช่ต่อให้พี่
อืมมันตอบรอบที่แล้วมันก็ตอบให้ผมอย่างนี้
โอเค อ่ะนะถ้าพร้อมแล้วนะครับภาพที่สองมาเลยครับเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาเอาไหนไหนไหน
ว่านะ
ใคร
ไหนไหน
ว่านะมองจากนิ้วก้อยที่กระดิกไปทางนั้นแล้ว
วะ
ครับผม
ดิมาเรีย ขอตอบเลย
โอ้โหเออเออคิดเหมือนกู
เฮ้ยแสดงแสดงว่า
คิดเหมือนผมใช่
แสดงว่ามีเขาแสดงว่ามีเขา
มีเขามีเขา
ดิ
อ๋อเนี่ย
ใช่ใช่จำได้เลยแมตช์เนี้ย
มาเรีย
ก็ดูจากลักษณะนะฮะการวิ่งแล้วก็หุ่น
ใช่อ่าใช่
ใช่
ผอมๆคิด
ใช่
หน้าหน้า
ว่าเป็นดิมาเรีย
ใช่พี่
อืมที่ผมดูตรงโครงหน้าด้วย
อืมก็ คุณก็ยืนยันอีกคนนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าคิดถูกไหมครับทีมงานเฉลยครับถูกต้องนะครับโอ้โห
ใช่ จริงด้วยแม่งเอ้ยใช่เลย
อ่ะคนละหนึ่งแต้ม
เนี่ยเชือกรองเท้าใช่เลยเนี่ย
หนึ่ง
อันเนี้ยคือแค่ให้พวกคุณเนี่ยวอร์ม
อ๋อ
โอ้โ
หลังจากนี้
basic basic
ห basic
แล้วอย่างนี้ของแท้
ใช่หลังจากนี้คือของจริงนะนะครับผมเพราะว่าภาพนี้ผมยังดูออกเลย
อ่า เออใช่ไหม
อ่าถ้างั้นนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยนะช่วยเดาไปหลังจากนี้นะเพราะจะเริ่มยากแล้วนะครับทีมงานครับภาพที่สามมาเลยครับ
อืม
อืม
นูเยส
นูเยสดูตรงไหนว่าเป็นนูเยส
โอ้โห เอาเป็นนูเยสได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่
ผมผมเปียไอ้ผมข้างหลังมาเลย
มัดผมเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ตายแล้วตอบไปแล้วตอบเลย
ตอบตอบตอบแก้ได้ไหม
เอาโหตอบแบบคำถามเลยเหรอ
นูอ้าวอ้าว
อ่านูเยสก็ได้ตอบเป็นนูเยสไปอ่ะอ่ะมึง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 คิดว่าได้อ่ะเดี๋ยวรอ
ตาย ตายดิ
คุณคิดว่าไม่ใช่นูเยส
มึงเฉลยเออไม่คิดว่าไม่ใช่วะนูเยส
ไม่ใช่
คุณคิดว่าเป็นใคร
ผมว่าเอ้า
เออกูว่าไม่ใช่ไอเบียร์ไอเบียร์ตอบผิด
เฮ้ยโอ้โหข้างหลังสีน้ำเงินเลยกองเชียร์ใครวะอ๋อฮาแลนด์ไอ้ห่าเอ้ยชัวร์เลย
เอ้าตอบใครกันแน่กูตอบไปแล้วเนี่ย
คุณตอบนูเยสอ่ะ
เฮ้ยยืนยันคำตอบครับฮาแลนด์
อ่ะ
เอ้ายังไม่ยืนยันคำ
ได้เหรอ
ทีมเดี๋ยวทีมงานให้ไหม
ตอบอ่ะ
เคาะอะไรขนาดนี้
ไม่ให้ทีมงานไม่ให้คุณคุณนู
เอาไม่ได้
เออ
เยส
โอ้เรียบร้อยเลยกลาง
ลังเลจัดเลย
อ่า
ปีกสีน้ำเงินไม่ได้ดูข้างหลัง
อ่าคุณคิดว่า
อ่ะตอนแรกผมไม่รู้หรอก
ฮาแลนด์เลยนะ
ตอบแล้ว ผมก็เอาเลยแล้วกัน
ตอบว่า
หาเล่น
โอ้
ฮาแลนด์
ยยังเพิ่งเห็นชุดสีฟ้าข้างหลังโอ้
ฮาแลนด์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โห
ย โอ้ ว่าแล้วกูเห็นผมยาวไว้ก่อนไงแต่นึกไม่ออกไง
คุณรีบอะเนี่ยผมถึงถามไงว่าคุณเคยสเกลผิดหรือเปล่าเวลาไปเที่ยว
โอ้
ไม่เมื่อกี้บอก
อ่ะ
ย
แฟนแมนซีนะ
ก็แฟนแมนซีเนี่ยกูเพิ่งมาเห็นตอนหลังนี่ไงว่ามันสีฟ้าข้างหลังมาเลยโอ้ย
โอ้แล้วบอกว่าดูเส้นผมก็
เสียดายว่ะโอเคโอ
เออ
รู้คุณรีบอ่ะคุณดู
เคโอเค
เออ
ดีๆก่อนค่อยตอบนี่
เออว่ะรีบอ่ะ
คุณกลัวไม่ได้อ่ะหน้าทีมงานครับถ้าพร้อมแล้วภาพที่สี่มาเลยครับ
อ่ะเคาะดิเคาะซะ
ไข่อีกแล้วอ่ะ
อ่ะมึงเคาะดิเคาะสิ
ขอดูก่อน
เอ่อ
เอ้า
หูจำชื่อไม่ได้รู้
อ่ะจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ว่ะ
อ่าตากูแล้ว
เอาจริงๆตอนนี้ยังมีโอกาสทั้งคู่ฮะ
เอาละ
เอ่
ให้คุณดูจากลักษณะการวิ่ง
อ
ดูจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่ดูตัวนะ
ผม ผมรู้แล้วข้างหลังผมรู้หมดแล้วว่าทีมอะไรแต่ว่าเออแต่ว่าผมจำชื่อมันไม่ได้
คุณคุณพอเดาได้แล้วว่าสีว่าว่าทีมอะไร คุณคิดว่าเล่นตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งกองหน้า
ตำแหน่งเหรอ
ผมว่ากองหน้า
คิดว่าเป็นกองหน้า
หน้าผมคิดว่าเป็นกองหน้า
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าทีมอะไรคุณดูจาก
ผมรู้แล้วแต่ผมไม่บอกหรอก
location ข้างหลังดูจากพื้นหลัง
ไม่บอกแม่งหรอกแต่ผมเก็บไว้ในใจ
เออโหรู้อยู่แล้วผมก็รู้แต่ว่ามันชื่ออะไรแค่นั้นเองตอนเนี้ยที่ติดอ่ะหืม เดี๋ยวนะ
คุณคิดว่าเขาเป็นตำแหน่งอะไร
น่าจะกองหน้าแหละพี่
กองหน้าเหรอ
ใช่
แป๊บนึงนะ
หัวแบบนี้ปากแบบนี้
ผม คุณคิดว่าพื้นหลังเนี่ยเป็นเป็นทีมอะไรเนี่ย
เชลซีอ่ะ
เชลซี
ผมว่ากองหน้าเชลซีมันไม่
ตัวดำๆอ่ะมันชื่ออะไรวะ
ผมว่ากองหน้าเชลซีไม่อ้วนขนาดนี้นะฮะน่าจะผอมกว่านี้
เออผมตอบ
เออ
อ่าลองตอบคุณตอบว่าอะไร
คูลิบารี่
คูลิบารี่
ใช่ใช่
ใช่
กองหลัง
ใช่กองหลัง
ทำไมคิดว่าเป็นคูลิบารี่
ทรงผมคิดว่าทรงนะทรงร่างร่างกายใหญ่
ทรงทรงอะไรทรงผมทรง
ทรงผมด้วยอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อลักษณะร่างกายทรงผม
ใช่ ใช่
ไอตัวดำๆชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ค่อยได้ไอตัวใหม่อ่ะเออเออไอตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาจากที่แย่งจากลิเวอร์พูลมา
คือคุณจะตอบใครไซเซโด อ่า อ่าคุณจะตอบว่าไซเซโดอ่าเอานะฮะผมเฉลยนะ
เออคาเซโดใช่ป่ะ เออผมคาเซโด
อ่ะทีมไหมครับเฉลยเลยครับคูลิบารี่ครับผมโอ้โห
โอ้ย
คุณตอบอีกสิบครั้งคุณก็ผิด
มึงใครเนี่ย
คุณลิบารี่คุณอาจคุณอาจจะติดไงคุณอาจจะติด
ห่าง
โอ้
อาจจะไม่ได้ติดตามเชลซี
เออผมไม่ได้ติดตามเชลซีเท่าไหร่
แต่อย่างน้อยคุณคุณก็ยังเดาตอนแรกเป็นแจ็คสันกองหน้า
ห่างเงี้ย
อ่า
แล้วคุณก็มาไซเซโดกองกลาง
ใช่ตัวดำๆอ่ะคิดว่ามันเป็นตัวดำๆแน่ๆ
นะ แต่คุณอาจจะไม่แน่นึกถึงเขาเออนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับทีมงานครับภาพที่ห้ามาเลยครับ
ใช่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 
อ่ะเคาะสิ
อืม ไม่ยากคนนี้ผมบอกให้
เคาะสิ เคาะซะ
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้ย
อ่ะครับอ่ะให้
เห็นแล้ว
อ่ะ
เคาะ
อ่ะคุณดูคุณ
อ่ะผมให้เคาะก่อนเลยอ่ะ
คุณคิดว่าเป็นผู้เล่นทีมอะไร
ต่อให้ขนาดเนี้ย
น่าจะเป็นอาร์เซนอล
ผมรู้แล้วอ่ะอ่ะ
คุณรู้เหรอ
เออไอ้นี่มันกะโหลกไงไอ้เบียร์
โอ้โหกะลาด้วยแถมไม่ให้
ผมคือ
ไอ้คุณคุณรู้ไหมนี่อาร์เซนอลเจอกับทีมอะไรเนี่ย
เชลซีแหละแต่ว่า
อ๋อรู้แล้วอะไร
ผม
บอกตรง
อ่ะมึงตอบเลยงั้นมึงเก่งมึงก็ตอบไปซะเออมึงตอบไป
คุณคิดว่าเป็นผู้เล่นทีมอะไร
เอาตอบกดก่อน
ผมคิดว่าเป็นของเชลซีเพราะอะไรผมคิดว่าเป็นเชลซีเพราะว่าผู้เล่นเชลซีเนี่ยกำลังวิ่งมาหาเขาเหมือนว่ากำลังจะมาดีใจด้วยกับเขาเห็นไหม
อืม อืม แสดงว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะหลังที่เขาทำประตูได้
ขวา ใช่
โอ้โหถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ที่ลึกคุณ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 คิดว่าเป็นผู้เล่นเชลซีหรืออาร์เซนอลเมื่อกี้คุณตอบ
อ่ะผม
เชลซีแหละ
อ่ะตอนแรกคุณตอบอาร์เซนอล
ตาม ต่อให้ขนาดเนี้ย
น่าจะเป็นอาร์เซนอล อาร์เซนอล เอออาร์เซนอลก็ได้
คือมันฟังผมไง
อ๋อมันมันมีมัน
เออ
มันฟัง
มีเขาโครง
อาร์เซนอลผมว่าเป็นอาร์เซนอลที่ผมมองคนนึงมันใครแค่นั้นเองว่าหัวฟูฟูมันมีหัวเหมือนจะฟูฟูหรือเปล่า
ฟังกูเนี่ยมึงอะ โมโห
อ่ะมาคุณตอบ
ตอบตอบไป
ลิเจม
ลิชเจม
อ่ะ
แบ็คของเชลซี
โอ้ยใครวะนั่นกู
ใช่
คุณคุณรู้
ห่างห่างเลย
ไม่ค่อยลึกว่ะเออ
คุณรู้จักลิชเจมไหม
ไอ้นี่มันรู้จักกับพวกบอลอบต
ค่ะรู้รู้ เออ
นะครับทีมทีมงานฮะเฉลยมาครับลิชเจมนะครับผมโอ้โห
ยอมไป
คุณคุณรู้จักลิชเจมแต่คุณไม่รู้จักลิชเจมคุณคืออะไรของคุณเนี่ย
แม่งเชลซีมาสองทีแล้ว ใช่ไม่รู้ทรง
อ๋อแบบคือ
ไม่รู้ทรงมันเฉย
โอ้โหตอนนี้คุณ
ห่างยาวเลย
ห่างยาวแล้วสี่หนึ่งแล้ว
คุณ เออสี่หนึ่งอะนะ
ยาวแล้วอย่างนี้ไม่ไหวละ
คุณมีโอกาสอีกหกภาพในการตอบให้ถูกทุกภาพอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นครับผมภาพที่หกครับภาพต่อไปมาเลยครับเฮ้ย
โอ้โหเออ
อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะไหมฮะเอ๊ะไหมฮะ
อ่ะเอาดิอ่ะ
ยังไม่เอ๊ะสักนานยังไม่เอ๊ะ
อ่ะ
โอ้โหใครวะเนี่ย
อ่าพอให้คุณวิเคราะห์ก่อนให้คุณวิเคราะห์ก่อน
ปังปอนเปล่าวะนะผมมันย้อยออกมา
โดเปล่าวะ โดแหละ
ไม่รู้อ่ะมึงตอบสิ
มันวนเหมือนกลับมาจะโดให้หรือเปล่าท่านี้มันก็คุ้นๆเหมือนท่าโดที่ดีใจใช่
คล้ายๆทาโด ยังไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้
ยังไม่ใช่ฮะ
อีก อ่า
ผมเจาะลึกเข้าไปเลย
เพราะว่าเรามีโรนัลโดแล้วเราจะไม่เอามาอีกฮะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าต้องเป็นคนอื่นฮะคุณอาคุณดูจากจากกองเชียร์ข้างหลัง
ปึ๊บ
อ่ะแมนยู ใช่แน่ กูว่านะ
เออ ดูจากกองเชียร์
ดูก่อนกองเชียร์ใช่แมนยู
แมนยู อ่า
แมนยูยูฮู
ยูจากสนามหญ้าแล้วเขาเป็นแมนยูเนี่ยเป็นแชมป์หญ้าสวยมาหลายปี
แสดงว่าใช่แน่ๆอ่าแมนยูแมนยู
ใช่ ใช่แน่ๆ อ่ะนักเตะแมนยูเบียร์ให้ตอบก่อน
อ่ะ
ใครก็ได้อ่ะมึงตอบมา
คุณไม่รู้เพราะว่า
ใครวะนึกไม่ออกเลย
คุณไม่ค่อยเห็นแมนยูทำประตูได้
ใช่
คุณเลยไม่รู้ว่าใครใช่ไหม
แมนยูมันอยู่กลางตารางผมไม่ค่อยไปคุยหรอกมี
ผมใบ้ให้คุณก็ได้อะ
อ่ะขอใบหน่อย
คุณรีบตอบเลยนะอ่ะผมเอาไว้ตรงกลางก่อน
อ่ะ อ่ะขอใบหน่อย
ทรงคล้ายดิมาเรียและเขาก็เล่นตำแหน่งเดียวกับดิมาเรียด้วยครับ
บรูโน่แฟร์นัน
ตอบว่า บรูโน่แฟร์นันด์
เออว่ะเฮียใช่แล้วอย่างงี้ใช่
เฉลยมาครับ
ใช่ไหม
แน่ละโอ้
ถูกต้องครับโอ้โห
เออ ใช่เลยเฮีย
เอาใครมาเจอกับผมเนี่ย
มันยากอ่ะเนี่ย
มันไม่ยากผมโง่เอง โอ้โหโคตรง่ายเลยอะไรวะ
โอ้ โคตรกากเลยพี่โอ้โห
โอ้โห
จำชื่อไม่ค่อยได้เลยพอมาเล่นอย่างนี้ตลอดเลยอะจำชื่อนักเตะไม่ออกทุกคนเลยอะ
ผมไม่เจอ ผมไม่เจอไม่อยากเจอกับมันแล้วนะ
โอ้ โอเคโอเค
แต่ผมได้คุณมีโอกาสตอบก่อนนะจากหลังจากนี้เพราะว่าคะแนนมันขาดแล้ว
เออ
โหขาดด้วยแล้ว
แต่ผมได้ให้คุณลองเดาก่อน
ยิ่งตอบยิ่งยากด้วย
เดากับเพื่อนเพื่อนทางบ้านก่อน
โอเค
อ่า
โอเคนะนะต่อไปภาพที่เจ็ดเนาะนะถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค โอ้โหยิ่งหนักเลยทีเนี้ยกู
เขาให้คุณเดาให้คุณเดา
โอ้โห อันนี้มันต้องรู้อ่ะ
จริงเหรอคุณรู้อีกแล้ว
รู้อ่ะ
ใช่เหรอ
คุณกากอ่ะ
อ่ะ อ่าคุณคิดว่าใคร คุณลองวิเคราะห์
เด็ก
ใคร
วิเคราะห์
ปสองตอบได้อ่ะ
วะ
ปสองก็ตอบได้คิดดูดิ
ใช่เหรอ กูอยู่ปหนึ่งอะดิเฮ้ยเอ้ย แม่งปสองตอบได้กูอยู่ปหนึ่งกูยังตอบไม่ได้ดิ
อ่ะคุณวิเคราะห์ไหมคุณวิเคราะห์หน่อย
ไปย้อนตอนต้นคลิปที่มันพูดไปเยอะด้วยเนี่ย
ใครอะ ผมเห็นแค่ขนอะ ขนขนที่แขนอะเส้นโผล่หนึ่งออกมาผมก็รู้แล้วใคร
อ่ะ โอ้
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
คิง
ใช่คิงคิงดอม
แวมไพร์แล้ว
อ้าว
<laughs> คิงอะไรอะไม่รู้เลยในไม่มีในหัว
นักบอลเก่งๆอ่ะ
เก่งๆดังๆ
เลย
เก่งอ่ะ
ดังที่สุดในโลก
เออ
เอ่อ
กูกลายเป็นพิธีกร
ใครดังที่สุดในโลก
แม็กไกว
ใบได้
แม็กไกว
เอ้ยเอามาได้ไงเนี่ย
สำหรับคุณแม็กไกวคือดังที่สุดในโลกแล้ว
<laughs>
มีคนอ่าแม็กไกวเป็นกองหลังใช่ไหม
เออ
จะมีชายเพียงคนเดียวฮะที่เขาเลี้ยงหลบผ่านแม็กไกวได้ และเขาเป็นนักเตะระดับโลก
กูอยู่ตรงไหนมาเนี่ยผมไม่รู้เลยอ่ะ
คือเขาเนี่ยคือเขาเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เลยอ่ะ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 
คือถ้ามีโรนัลโดใช่ไหม
ต้องมีอะไร
เขาจะต้องมีเขาคนนี้ขึ้นมาด้วย
แมสซี่
ทีมงานเฉลยครับ
ผมไม่เออโอ
เมสซี่นะครับโอ้
ยไม่รู้เขาโครงนี้เลยอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
้ย คุณไม่รู้ท่าเลี้ยงบอลเขาเหรอ
กองชงกองเชียร์นี่นะสีชมพูเนี่ย
เออ ใช่เหรอไม่ได้ดูกองเชียร์เลยกูดูว่าไอ้ทีมที่มันเจอทีมอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อแต่ถือว่าถือว่าคุณเกณฑ์รู้
เออมันรู้แล้วมันมันน่าจะเช็คเรดาร์ดีแล้วเมื่อก่อนมันพลาดมาเยอะไง
ผมต่อให้
คนมันมีประสบการณ์
คือเขาต่อให้มึง
ใช่มันมีประสบการณ์
เออ ก็เลยไม่เคยไม่อยากพลาดอีก
ใช่
เออ
แสดงว่าคุณต้องไปลองมีประสบการณ์ดูนะไม่
โอ้ ใช่เออต้อง
ดี
งั้นคุณ
ไปหาแล้ว
ผมไม่โดนกลับลำวันนั้นอ่ะ
ไม่รู้
ร้องโงกร้องอ้าขึ้นมาอีกยุ่งอีก
โอ้โห
ตีตูดไหมตีตูดไหม
โอ้
ฮะ
ถ้าดูกันละตีตูด
ตีตูดอะไรมันลูบหัวเขาดิรอบนั้นน่ะ
โอ้โห เนี่ยถ้าผมโดนกลับลำวันนั้นนะเพราะเผื่อวันนี้ผมผมยาว
ต่อไปครับทีมงานภาพที่แปดมาเลยครับ เฮ้ยไม่ยากครับคนนี้เอาดีๆผมผมผมสักพอเดาได้จากไอเนี่ยทรงผมเขา
ผมว่าพอไอ้นี่อยู่
เขาชอบทำแบบผมตั้งอ่ะ ถ้าคิดถ้าใช่นะได้คนเดียวที่ผมคิดนะ
เออผมก็คิดคิดอยู่นะ
คุณคุณคิดอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดไม่ออกเลย
โง่ไงไม่คิดอะไรเลยอ่ะในหัว
<laughs>
คุณคิดว่าเนี่ยภาพเนี้ยเขาเขากำลังทำอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ สกัดกั้นบอลอยู่เนี่ยแหละสไลด์บอลเหรอ
น่าน่าจะน่าทรงน่าจะเป็นแบบสกัดแสดงว่า
เออเหมือนสกัดบอลหรือว่า
แสดงว่าตัวที่แสดงว่าตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยคือถ้าสกัดดีขนาดนี้มันต้องเป็นไม่ก็กองกลางตัวรับกับกองหลังอ่ะผมว่านะ
ใช่
แต่ว่าเออเนี่ยโบเว่นเนี่ยเป็นกองหน้าเขา
เออ
เออ
สกัดเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นกองหลัง
ต้องต้องเป็นกองหลังแล้วก็อาจจะต้องเคยดูลักษณะโบเว่นที่อยู่เวสต์แฮม
ใช่
อาจจะเป็นของในทีมเวสต์แฮมด้วยกันหรือเปล่าคุณคิดว่าเป็นใคร
อืม
ท่าเนี้ย
น่าจะเป็นสกัดจากรับเนี่ยแหละกลางรับ
อืม อืม
แต่ทรงแม่งเหมือนอยู่น่าใช่กองกองกลางรับของเอ่ออาร์เซนอล
อ่า ใช่ อ่าอ่า
อ่ะตอบแล้วกัน ดีเคนไลท์
ตอบว่า ดีไลท์
อืม
ดีไลท์ครับทีมงานเฉลยครับ
ผิด
โอ
ถูกต้องนะครับโอ้
้ย
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
ไม่รู้เลย
จริงเหรออันนี้อันนี้คือยากเหรอต่อไปครับภาพที่เก้าครับมาเลยครับ
จริง ใช่
เฮ้ยเอาผมเห็นปุ๊บผมรู้ปุ๊บเลยอ่ะผมผมเห็นปั๊บรู้ปุ๊บรู้ปุ๊บรู้ปั๊บ
อือหือท่านี้อีกแล้ว อ๋อ
อ่ะตอบ
อ้าวรู้เหรอรู้เหรอ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ซอนฮึงมิน
ทำไมคิดว่าเป็นซอนฮึงมิน
ข้างหลังหน้าสเปอร์ป่ะที่เจออาร์เซนอล
ข้างหลังอ่าใช่ใช่ใช่น่าเออ
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ถ้าดีใจอย่างนี้ผมเคยเห็นอยู่ไอซอนฮึงมินเนี่ยที่มันจะพุ่งมาแล้วดีใจเอออย่างเงี้ย
อ่า ใช่เปล่าซอนเขาทำคอนนี่เขาทำท่านี้
ใช่ป่ะ เออแต่มันทำท่านี้ด้วย
เออ
อันนี้ไม่เห็นทำเลย
แหละแต่เออไหวเออไม่ใช่แล้ว
นักเตะแข้งทองเปล่าเคยดูเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วอันนี้เปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนแล้ว
นักเตะแข้งทอง อ้าว
เอาคุณเปลี่ยนใจง่ายเลย
แล้วแต่นะ
<laughs> ต่อต่อไปแล้วดีกว่าใช่ไหมมึงเลยของคุณ
ผมคิดว่าซอนเหมือนกัน
ไม่คิดว่าทำท่านี้
อ้าว
ไม่
เออแต่ผมก็คิดว่าตอนมันมี
ซอนมีหลายท่า
อ๋อซอนมีหลายท่า
เออมันอาจจะพุ่งมาแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคโอเคนะฮะ
ที่ผมจำได้อะ
คิดว่าซอนเหมือนกัน
ทีมงานครับ
แต่ผมตอบก่อนนะ
อ่าผมให้คุยอะไรผมแค่ถามความว่าเขาคิดว่ายังไง
อ่า <laughs> อ๋อโอเค
ทีมงานครับเฉลยครับ ถูกต้องนะครั
นี่ไงบอกแล้วมันมีท่านี้อยู่
บ อ่า
ไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
ให้ผมไม่ต่อให้ละ
ให้ต่อนะข้อสุดท้ายนี่
อืม
ถ้าสุดท้ายผมเอาแล้ว
คือ
เอ้ยเออข้อสุดท้ายแล้วนี่หว่า
ผมให้คุณขิงกัน
ยันเสมอ
คุณให้คุณขิงเองนะผมจะไม่ใบ้เลยนะภาพสุดท้ายอ่ะ
อ่า
อ่าเอาแบบว่าขอแบบยากที่สุดในโลกนี้เลย
นะฮะ โอเค
จบจบไป
นี่ผมเอาแค่ซอนเอาอะไรมาให้คุณยังตอบไม่ได้เลยมันจะไปยากนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูนะว่าภาพสุดท้ายจะยากหรือเปล่าภาพที่สิบมาเลยครับ
<laughs> ได้แต่เดี๋ยวพี่
ครับจัดไป
โอ้โหยากจริงอ่ะอันเนี้ย
โอ้โห ง่ายมากเลยอย่างเงี้ย
อ่ะให้ลองคุณลองวิเคราะห์ก่อน
โอ้โห
โอ้ยใครวะ
ทีมอะไรเจอกับทีมอะไรเนี่ย
อินเตอร์ปะ
อ่ะอินเตอร์เจอเจออะไร
กับ บาร์เซโลนา
เออให้คุณลองดูจากสภาพ
อินเตอร์ตัวนี้
เฮ้ยคุณคิดได้ก่อนอ่ะคุณคิดว่าเขาเป็นตำแหน่งอะไรคนนี้
กองหน้า
กองหน้าของทีม
กองหน้า
กองหน้าของบาร์เซโลนา
แล้วเขาทำอะไรอยู่ทำไมถึงเป็นกองหน้าของบาร์เซ
ฮะ
เขากำลังไอ้นี่อยู่
โลนา อาจจะเป็นกองหน้าอินเตอร์ไหม
เออกองหน้าอินเตอร์เปล่ามันบุกมาอยู่เนี่ย
วิชาของ กองหน้าของบาร์ซ่า ล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่เหรอ
ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยดู
โอ้โห
ถ้าผมผิดเนี่ย
ดูตรงไหนดูตรงไหน
เอาน้ำโซดามาให้ผมกิน
อ่ะดูตรงไหน
ดูจากท่าหม่ง
หมู่ท่านี้มีคนเดียวเลยเหรอ
โรเบิร์ตเลวานดอฟกี้
เออเขาโครงเหมือนเนี่ยพอพอนึกดูเออเลย
แล้วเอ้ยเออเลยว่ะเออเลยว่ะ
เออเออโครงโครงหน้ามันใช่โครงหน้ามันใช่เลยเออ
แบบนี้ไม่พลาดหรอก ไอ้เงาเงาเนี่ย
เออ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 
โครงหน้ามันใช่เอออันนั้นแหละตามนั้นแหละหน้าเลวานแหละ
เรียกว่าครับทีมงานเฉลยไหมครับถูกต้องนะครับโอ้โห
อืม โอ้โห ของแท้มึงมันของจริง
เฮ้ยก็ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะมา
อืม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 
น่า
ไล่ไล่
อืมอืม
เกลียดน่าเกลียด
ได้ โอ้
เออเออขนมจัดเลยอ่ะโอ้โห
คือเหมือนลูกอมอ่ะอมแล้วละลายผมไม่ต้องเคี้ยวเลย
โอ้โห
เออแต่ว่าคุณน่ะผมที่ผมถามไงว่าคุณน่ะพอพอจะเดาเงาแล้วก็จะรู้ไหมว่าใครสวยใครอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง ประสบการณ์ไม่เยอะเท่ามันไงดีมันเดามาบ่อยแล้วไงพี่
เออ เออก็นั้น
ผมทั้งเดาทั้งเดาอ่ะ
คุณต้อง
โอ
เอ้ย้
ยหนักเลยทีเนี้ยเห็นไหมล่ะ
อ่านะครับสรุปวันนี้นะครับผมสำหรับ เก้าสิบนาที Challenge ก็เป็นทางด้านของคุณเกมชนะไปนะครับ
ครับ
เท่าไหร่นะหก หกต่อสี่
หกต่อสี่นิดเดียวนะ
หกกับสี่
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่
เออนิดเดียวนะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้พวกคุณสองคนเนี่ยนะฮะฝากช่องไว้หน่อยแล้วกันเผื่อเจอกับว่า เอฟ ซี ข้างนอกจะเขาจะได้เห็นคุณเห็นเงาคุณมาทักคุณถูกอ่ะ
ครับ อ่าไปฝากติดตามผมด้วยนะครับเกมสล็อตทองนะครับทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับเพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok ครับ
ครับของผมก็สามแพลตฟอร์มเหมือนกันครับเบียร์จบสกอร์นะครับนะ เพจ Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube ครับเหมือนกันเลย
นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดติดตามช่อง เก้าสิบนาทีของเราไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวรอติดตามกับพวกเราครับผมวันนี้พวกเราสามคนนะครับขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ